อินกับเอานะครับ ง่ายๆนะครับผมปอกสายไม่ต้องยาวมากนะครับ ถ้าบางทียาวมากแล้วบางทีถ้าเราตัดก็เสียดายสาย นะครับ นะครับการเชื่อม ลบ บวกนะครับเชื่อมให้ตะกั่วติดนะครับเชื่อมไม่ยากนะครับผม เบื้องต้นนะครับก็เอาตะกั่วนะครับไปที่สายไฟก่อนนะครับ ให้ร้อนพอสมควรนะครับแล้วก็เชื่อม นะครับ นะครับติดนะครับ ติดแล้วเห็นไหมครับ ง่ายนะครับ ปุ๊บไปที่สายไฟนะครับแล้วก็ เชื่อมตะกั่ว นะครับ เนี่ยแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับใช้ได้นะครับผม เชื่อมทั้งหมดสี่เส้นนะครับ เชื่อมไปดู ปุ๊บติดนะครับง่ายนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดเชื่อมไม่ติดสักที